สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่นะอย่างสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยังวัดถ้ำผาหลวงในยังตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นทางที่ผมเดินทางมาด้วย จี พี เอส แล้วก็เดินทางมาจากบริเวณซุ้มประตูทางเข้าวัดแล้วก็มาจอดรถที่บริเวณ จุดบริเวณนี้นะซึ่งจะมีจุดสังเกตเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นพ่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับแล้วก็ มีศาลาที่เป็น ตรงนี้นะ ด้านบนจะเป็นองค์รูปปั้นจำลองของพระพุทธชินราชนะครับนี่คือเป็นจุดบริเวณที่จะเดินทางไปสำรวจถ้ำที่นี่มีถ้ำเยอะนะ ถ้าตามจากที่ได้ข้อมูลของคนในพื้นที่ที่ได้เจอแล้วก็สอบถามมา จุดแรกนะครับที่จะพาเพื่อนๆไปชมนั่นคือบริเวณถ้ำเล็ก นี่นะบริเวณโดยรอบให้เห็นบรรยากาศ ตรงนี้เป็น รูปปั้นจำลองของหลวงปู่เพชรนะครับผมพื้นที่บริเวณโดยวัดเนี่ยก็คือเป็นวัดที่เขาเรียกได้ว่าเข้ามาอยู่ใน โซนที่เป็นธรรมชาติมากนะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อเดินทางมาถึงในอย่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่นะครับ นี่นะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน ตรงนี้เป็น พระพุทธชินราชจำลองนะ ส่วนตรงนี้ครับเป็นเส้นทางที่ เพื่อนๆจะได้เห็นนะ เดี๋ยวผมจะต้องเดินทางขึ้นไปข้างบนซึ่งเป็นถ้ำใหญ่แต่บริเวณที่ผมจะให้เพื่อนๆเห็นนั่นคือถ้ำเล็กก่อนนะ จากบริเวณตรงนี้นะที่เป็น ศาลเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูแต่ละจุดกันเลยดีกว่า จุดแรกนะครับในส่วนของถ้ำเล็กก็มีชื่อเรียกว่าถ้ำแอร์ ความหมายของชื่อก็ตามตัวเลยเป็นถ้ำที่มีอากาศเย็นเหมือนติดแอร์นะเป็น จุดที่เขาเล่าว่ากันว่าความเป็นธรรมชาติของที่เนี่ยสูงมาก ถ้าดูเส้นทางเข้านะ บรรยากาศมันร่มรื่นมันเป็นธรรมชาติจริงๆ เนี่ยเราเดินทางมาถึงจุดนี้นะก็ จะเจอกับศาลเป็นศาลเจ้าที่นะ เน้นย้ำแล้วกันในเรื่องของการให้ความเคารพสถานที่นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาเที่ยวยังไงก็ ขอให้ เคารพนะ ส่วนที่เห็นเป็นศาลตรงจุดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูถ้ำใหญ่กัน ธรรมชาติมากๆที่นี่ และจากพื้นที่นะก็คือมีคนที่มาดูแลอยู่ตลอดนะก็ไม่ได้รกมากเท่าที่เห็นจากบรรยากาศนี่นะ ถ้ำแรกนี่ก็ไม่ต้องขึ้นเขานะสามารถโอ้โห จะบอกว่าเย็นเย็นมากอยู่แค่ตรงปากถ้ำเนี่ย เหมือนอารมณ์เหมือนตอนอยู่ออฟฟิศอะที่แบบว่า จะเข้าห้องที่แบบแอร์หนาวๆแล้วเปิดเข้าไปคือลมแอร์มันปะทะออกมา โอ้สมชื่อเดี๋ยวให้ดู รอบๆก่อนแล้วกันมีอะไรน่าสนใจบ้างเอ่ย ตรงนี้เป็นเหมือนทางเดินนะ โอ้โห อย่างรกเลย โอเคเดี๋ยวตรงนี้ไว้มาเก็บตกบรรยากาศดีกว่า ไปโฟกัสที่ถ้ำกันก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องลุยขึ้นไปข้างบนอีกข้างบนนี้ถ้ำใหญ่แล้วก็ถ้ำมืดด้วย นี่นะสถานปฏิบัติธรรมถ้ำแอร์วัดถ้ำผาหลวง โอ้เย็นมากเย็นมากจริงๆหรือว่าเป็นเพราะว่าหน้าหนาวไม่แน่ใจนะ โอเค ขออนุญาตนะครับผม ที่นี่เป็นถ้ำธรรมชาตินะที่ไม่มีไฟฟ้านะครับยังไงก็เดินทางมาเที่ยวยังไงเตรียมไฟฉายมาด้วยแล้วกัน แต่ดูจากลักษณะพื้นที่ถ้ำจริงๆแล้วก็ เป็นโถงถ้ำเล็กๆนะ เหมาะเป็นที่ปฏิบัติธรรมจริงๆที่นี่ คือมันความเย็นความ เงียบความเป็นธรรมชาติเนี่ยคือมันทำให้รู้สึกว่าที่นี่คือสถานที่แห่งความสงบนะ นี่บริเวณด้านบน ส่วน ตรงบริเวณนี้จะเห็นมีการ ปั้นพระพุทธรูปไว้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะ โอ้เย็นมาก เย็นสมชื่อเลยถ้ำแอร์ เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมที่ ที่ให้บรรยากาศสงบอ่ะ คือความเย็นของถ้ำมันทำให้ที่นี่มันไม่ไม่ร้อนนะ แล้วก็ร่องรอยที่จะเห็นได้ว่ามันเป็นพื้นที่ปฏิบัติธรรมนั่นก็คือแต่ละจุดนะ อย่างตรงนี้ก็เป็น ลักษณะถ้าในอดีตผมเข้าใจว่า เขาคงสร้างเอาไว้เพื่อวางพระพุทธรูปอ่ะ นี่ก็องค์ พระพุทธรูปนะครับ ส่วนพื้นที่ถ้ำจริงๆแล้วมันมีการบูรณะพื้นที่ ให้เดินสะดวกขึ้นนะ คือแว็บแรกนะที่ผมเดินทางมาที่เนี่ยโอ้โห ผมเห็นภูเขาแล้ว ผมกะว่าโอ้โหได้ลุยเหนื่อยแน่นอน แต่ถ้าลุยแล้วแบบเจอถ้ำเย็นๆอย่างนี้ก็หายเหนื่อยนะ ยังไม่รู้ว่าด้านบนเป็นยังไงนะด้านบนเนี่ยถ้ำใหญ่แล้วก็ถ้ำมืดด้วย ส่วนตรงนี้อ่ะน่าจะลงไปได้อยู่นะเดี๋ยวผมลอง โอ้โหแต่อันตรายอยู่นะเดี๋ยวผมต้อง ค่อยๆลงดูก่อนแล้วกันไม่รู้ว่า <coughs> จะ ไปได้มากน้อยสักแค่ไหนนะ โอเค โอ้ยิ่งเข้ามายิ่งเย็นนะ แล้วธรรมชาติมากๆอ่ะ ที่นี่อาจจะไม่ได้เห็น หินงอกหินย้อยที่รูปร่างแปลกตามากเท่าไหร่นะแต่ว่า ความมหัศจรรย์ของพื้นที่ถ้ำที่บอกว่าเป็นถ้ำแอร์เนี่ย สมชื่อครับ นี่นะตื่นตาตื่นใจมาก โอ้โห ตรงนี้เป็นโพรงไปอีก แต่ว่า เส้นทางมันไม่ได้เป็น ทางที่เอื้ออำนวยให้เข้าไปนะ โดยขนาดตัวของผมแล้วก็ ลำบาก อันนี้นะร่องรอยความเป็นธรรมชาติ ขออนุญาตนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มาตันแล้วนะ นี่นะตันไปต่อไม่ได้ แต่ยิ่งเข้ามายิ่งเย็น ที่นี่ชอบมาก หายเหนื่อยหายเหนื่อย คือเดินทางมาไกลมากนะ จากกรุงเทพมาพิษณุโลกเนี่ย มันเลยแบบต้องเอาให้คุ้ม แต่ละที่ที่ผมไปเนี่ยคือ มันก็จะเป็นลักษณะนี้มีความเป็นธรรมชาติมากนะ โอเค บรรยากาศโดยรวมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้ำที่ มหัศจรรย์ในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะ โอเคเนี่ยตรงนี้ ต้องขึ้นไปก่อน ตะกุกตะกักหน่อยนะ เพราะว่า มันถ่ายมือเดียวไง แล้วก็ต้องปีนไป โอเค อย่างที่กล่าวครับว่านี่เป็นแค่ถ้ำแรกเท่านั้นนะ เดี๋ยวเจอถ้ำที่สองผมว่าบรรยากาศไม่น่าจะต่างกัน โอเควันนี้ จุดแรกนะก็ ประทับใจ เป็นสถานที่ที่ โอ้จะบอกว่าอยากให้มานะ ความเป็นธรรมชาติของที่นี่คือสูงมาก ตรงนี้โอเค ภารกิจโดยรวมวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เรามาสำรวจฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องเขาเล่าว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ